สี่ทุ่มแล้ว วันนี้นำเสนอเมนูแกงส้มปลาดุกใส่มะเขือนะคะ เมนูของฝากจากคุณยายนะคะ คุณยายฝากมะเขือมาแล้วก็กินไม่ทันค่ะ ทุกคนไม่รู้จะทำอะไรดีก็นั่นแหละค่ะ ใส่เครื่องแกงส้ม ใส่กะปิ ใส่เกลือลงไปนะคะ ละลายในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวไปนิดนึง แล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ คือชอบมะเขือเปื่อยค่ะ แล้วก็เราก็เลยใส่มะเขือก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ใส่เนื้อปลาดุกแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึง ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ ความกลมกล่อมของเครื่องแกงมันอร่อยอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นทุกอย่างสุกเรียบร้อยก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟค่ะทุกคน นี่เป็นไง ร้อนๆ ตักข้าวมาเลยค่ะทุกคน รอบดึก